ปากกา พัดลม ปืน ฮิว
เสียใจเหรอ
กูก็ไม่รู้อ่ะ มันหน่วงๆอื่นๆเสียใจเหรอ มันก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย กูบอกอะไรมึงไม่ได้เลย เพราะขนาดตัวกูเองอ่ะ กูยังไม่รู้เลยว่ากูรู้สึกยังไง
พี่ยังรักพี่แอมอยู่ไหมอะ
กูก็ไม่แน่ใจว่ะ
ก็ถ้าพี่ยังรักเขาอยู่อะ พี่ก็ต้องเลือก ระหว่างไปแย่งเขากลับมา หรือไม่ก็ตัดใจไปซะ
คนอย่างกูอ่ะ ไม่เคยแย่งของใครว่ะ
งั้นก็ต้องตัดใจ อกหักอะนะ มันก็เหมือนแผ่นดินไหวแหละ เจ็บสุดๆก็แค่ครั้งแรกครั้งเดียว แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็น after shock จะนอยถี่หรือว่านอยบ่อยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความแรงของครั้งแรก ว่ามันรุนแรงกี่ริกเตอร์
<sighs> มึงนี่ เปรียบเทียบซะ ทำอย่างกับมึงเคยอกหักมา เฮ้ย เคยเหรอ
เคยดิพี่ อายุสิบแปดแล้วนะ ไม่เคยได้ไงอะ
อืม ใครวะ สวยปะ ขอดูหน่อยดิ สวยไหม เฮ้ย
จัดว่าหน้าตาดี ดีมาก
เฮ้ย แล้ว มีรูปปะ ขอดูเลยดิ สาวคนไหนวะมันกล้าหักอกน้องกู กูจะไปเล่นให้
ไม่มี ชนปอบพี่อยู่นะ แล้วไหนวนกลับมาเรื่องชนได้เนี่ยฮะ หัวเราะเลย
ก็หัวเราะมึงไง ขอบใจนะชน ทำให้กูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยว่ะ ถึงตอนเนี้ย กูจะไม่มีใครนะเว้ย แต่กูก็ยังมีมึง กูโคตรรู้สึกดีเลยว่ะ
พี่ชาย พี่ต้นเป็นพี่ชาย เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชาย